ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะคะวันนี้พวกเรานะคะนักศึกษาปริญญาโทนะคะสาขาวิชาบริหารการศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยมหามกุฏ ราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีล้านช้างนะคะ วันนี้ดิฉันได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ที่มีหัวข้อในเรื่องของการมีภาวะผู้นำทางวิชาการจนวิทยาลัยได้รับรางวัลประเภทต่างๆนะคะมากมายทั้งในระดับประเทศ ระดับภาคระดับอาชีวศึกษานะคะขอเชิญทุกท่านนะคะพบกับท่านผู้อำนวยการสุภกิจแกมนิรัตน์นะคะตำแหน่งของท่านนะคะก็มีผลงานมากมายนะคะตำแหน่งแรกนะคะในระดับภาคก็คือ ประธานคณะกรรมการพัฒนากิจการลูกเสือเนตรนารีวิสามัญอาชีวศึกษานะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือระดับชาตินะคะกรรมการบริหารองค์การวิชาชีพในอนาคตระดับชาตินะคะแล้วก็ตำแหน่งสำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะก็คืออนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษานะคะ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะ ลำดับแรกนะคะพวกเรานะคะคณะนักศึกษา วิชาการบริหารการศึกษานะคะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้อำนวยการอย่างเป็นทางการนะคะที่ให้เกียรติให้ความอนุเคราะห์นะคะให้การสัมภาษณ์ในวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตนะคะให้ท่านผู้อำนวยการแนะนำประวัติส่วนตัวแล้วก็แนะนำประวัติทางด้านการศึกษาพอสังเขปค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ สำหรับตัวผมเองนะครับก็การศึกษาเนี่ยก็จบ อาชีวศึกษานะครับคือจบปวสนะครับสาขาช่างทำความเย็นและปรับอากาศนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ นะครับก็มาสอบบรรจุเป็นครูนะครับในตำแหน่งวุฒิปวสสมัยนั้นนะครับตั้งแต่ปี 2534 นะครับมาบรรจุที่เมืองเลย นะครับจากนั้นก็ มาเรียนต่อปริญญาตรีนะครับสาขาบริหารการศึกษานะครับที่วิทยาลัยครูเลย แล้วก็ไปต่อปริญญาโท บริหารการศึกษาของ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับนี่ก็จบปริญญาโทมสารคาม นะครับส่วนการทำงานนั้นหลังจากที่ เป็นครูที่เทคนิคเลยเมื่อปี 2534 ก็ย้ายไปที่เทคนิคอุตรดิตถ์นะครับปี 2536 และกลับมานี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปี 2550 นะครับไปดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการที่วิทยาลัยเทคนิคบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะครับ จากนั้นก็ย้ายมาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยนะครับ แล้วมาที่เป็นรองที่เทคนิคอีกรอบหนึ่งแล้วไปตำแหน่งขึ้นตำแหน่งผู้อำนวยการที่วิทยาลัยการอาชีพเขาย้อย ครับเมื่อปี 2558 นะครับปี 2559 ย้ายมาที่ วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ย้ายมาที่นี่เมื่อปี 2564 นะครับมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคเลยของเราที่นี่ครับครับอันนี้คือประวัติคร่าวๆครับ
ค่ะ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะคะเราก็จะเข้าสู่นะคะคำถามที่จะเรียนถามท่านผู้อำนวยการเกี่ยวกับทางด้านการบริหารนะคะที่ ทุกวันนี้ก็คือผู้บริหารจะต้องมีทักษะกระบวนการยังไงในด้านที่จะเป็นผู้นำทางด้านวิชาการนะคะเพื่อที่จะผลิต เกี่ยวกับนักศึกษานะคะสู่ออกสังคมนะคะเป็นนักศึกษาที่มีคุณภาพนะคะและเป็นแรงงานที่ ประเทศต้องการนะคะ
หลักการในการบริหาร ของผมนี่คือ เนื่องจาก อาชีวะนี่เป็น สถานศึกษาที่อยู่ ที่ต้องรับเด็กในช่วงที่เป็นวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยครับ หลักของผมคือใช้หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้าใจเข้าถึงและพัฒนา คือถ้าผู้บริหารไม่เข้าใจเด็กนักเรียนเนี่ย เราจะเข้าถึงเขาไม่ได้เราจะพัฒนาเขาไม่ได้คือเดี๋ยวนี้แกประหว่างเด็กกับผู้บริหารยุคปัจจุบันมันจะห่างกัน ผู้บริหารหลายคนคิดว่าตัวเองเนี่ย เรียนมาสมัยก่อนทำตัวยังไงเคยเรียนมายังไงอยากให้เด็กเป็นเหมือนตัวเองสมัยนั้นเราเห็นว่าสมัยครูเป็นเหมือนครูเราเองเหมือนกันนะครับสมัยครูเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ทำไมสมัยเธอเป็นแบบนี้โดยลืมนึกไปว่ายุคเรากับยุคเด็กปัจจุบันต่างกันเด็กปัจจุบันเรียนรู้เขาเติบโตมากับเทคโนโลยี สมัยผมเนี่ยเติบโตมากับ ความก็เรียกว่าความอดอยากยากแค้นฉะนั้นวิถีชีวิตจะต่างกันมากทีนี้ถ้างั้นตอนนี้ผมต้องทำตัวให้เข้าใจเด็ก จะเห็นว่าบางทีเนี่ยวิทยาลัยเทคนิคเลยทำไมมีอะไรแปลกๆนะผอ. ปีที่แล้วเรามีการนำหุ่นยนต์มามอบใบประกาศ มีกิจกรรม ที่ทันสมัยให้เด็กทำประจำ ฉะนั้นการเข้าใจเด็กเนี่ยเราจะเข้าถึงเขา รู้ว่าเขาต้องการอะไรและค่อยพัฒนาอันนี้คือจุดเริ่มต้นของผู้บริหารยุคปัจจุบันต้องทำ นะครับถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราจะพัฒนาเขาไม่ได้อันนี้ท่านพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านให้แนวคิดไว้ดีมากในการทำงานนะครับทีนี้ในเรื่องของการพัฒนาวิชาการเนี่ย เนื่องจากยุคปัจจุบันเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วเทคนิคนี่เป็นสถานศึกษาที่สอนด้านอาชีพฉะนั้นเราจะเห็นว่า ความเร็วความไวดูอย่างโทรศัพท์มือถือแป๊บเดียวเปลี่ยนแป๊บเดียวเปลี่ยนฉะนั้นวิชาชีพต่างๆมันก็จะตายไปด้วยบางอาชีพเกิดมาใหม่ นะครับถ้าผู้บริหารยัง ไม่ปรับตัวเอง นะครับ เราจะผลิตออกมาทันกับ ออกมาตรงกับตลาดแรงงานไม่ได้ เราจะเห็นว่าบางช่างเอาถ้ายกตัวอย่างเช่นสาขาบัญชี เมื่อก่อนเราต้องมีนักบัญชีที่มาคอยบวกเลขคิดเลขเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขามีโปรแกรมใช่ไหมครับฉะนั้นบางทีเรายังมองเลยว่าบางทีคนทำบัญชีอาจจะไม่ใช่คนที่จบบัญชีโดยตรงอาจจะคนเก่งคอมพิวเตอร์มาใช้งานทำบัญชีนี้ได้มันก็จะเปลี่ยนไปหรืออาชีพหลายๆอาชีพจะเกิดขึ้นเราจะเห็นว่าการขายออนไลน์อะไรเกิดขึ้นกับเด็กในยุคปัจจุบันมากแต่หลักสูตรไม่เปลี่ยน ฉะนั้นการจะเป็นผู้บริหารทางวิชาการให้ดีหนึ่งก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ต้องสองต้องยืดหยุ่น เราจะเห็นว่าหลักสูตรแต่ละหลักสูตรทำมา4 ปี 5 ปีค่อยเปลี่ยนอย่างของอาชีวะเองก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เทรนด์ของเด็กเปลี่ยนไปเยอะบางรายวิชา บางเนื้อหาไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเพราะว่าเด็กสามารถเรียนเองเรียนรู้เองได้จาก สื่อออนไลน์ต่างๆจากที่ทุกเขาเรียนได้หมดพื้นฐานหรือเป็นมาแต่แรกแล้วเราต้องมาหาสิ่งใหม่ๆให้ฉะนั้น ผู้บริหารในยุคปัจจุบันจะต้องมองเข้าไปให้ลึกถึงความต้องการของตลาดแรงงาน และแต่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมามองถึง เขาเรียกอะไรล่ะเรื่องของหลักสูตรเนื้อหาวิชา วัตถุประสงค์ของรายวิชาต้องลงมามองกับครูด้วย นะครับเช่นบางรายวิชาเนี่ยถ้าเนื้อหาไหนที่เขียนไว้แล้วไม่จำเป็นอาจจะเรียนน้อยลงแต่อาจจะเพิ่มเนื้อหาอื่นนะครับโดยการมาพัฒนาหลักสูตรนี้เพิ่มเติมอย่างเช่นที่นี่เนี่ย ที่นี่เนี่ยมีเนื้อหาที่จำเป็นสำหรับเด็กยุคปัจจุบันคือเรื่องของ การ ทำงานด้านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ต้องเป็น เพราะว่าทุกช่างเมื่อไปทำงานแล้วคุณต้องต่อระบบคอมพิวเตอร์กับงานของคุณไม่ว่าจะงานเชื่อมก็เชื่อมด้วยคอมพิวเตอร์เชื่อมด้วยหุ่นยนต์ฉะนั้นพวกนี้ งานพวกนี้มันเป็นงานใหม่ที่ไม่มีในหลักสูตร ฉะนั้นบางทีเราต้อง ลดบางรายวิชาลงเนื้อหาบางรายวิชาลงและมาเพิ่มหรือให้มาเพิ่มวิชาเลือกที่เป็นเรื่องของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์มากขึ้น อย่างนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญอีกบางตอนนี้หลักสูตรต้องเปลี่ยนไปคือเรื่องของภาษาเรื่องจำเป็นแล้ว นะครับเราเห็นว่าอาชีวะจะมีเมื่อก่อนเรียนภาษาน้อย น้อยมากนะครับเพราะว่าเด็กที่มาเรียนอาชีวะส่วนมาก จะมีปัญหาเรื่องภาษาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ต้องเพิ่มรายวิชาพวกนี้ให้มากขึ้นนี่คือสิ่งที่ต้อง ผู้บริหารจะต้องตามให้ทันนะครับตามให้ทันไม่งั้นเด็กของเราที่ออกไปเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรสมรรถนะจะไม่เพียงพอกับสถานประกอบการต้องการ ผมเป็นกรรมการในกลุ่มอกรอส ซึ่งมีประธานเป็นผู้บริหารเอกชน รายใหญ่ของประเทศไทย เขาก็บอกว่า อาชีวะนี่ต้องพัฒนาพื้นฐานด้านเทคโนโลยีให้เด็กให้ได้ก่อน พัฒนาด้านภาษาให้ได้ก่อน จากนั้นค่อยมาดูว่า ไอ้ความต้องการในยุคใหม่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหมายถึงว่าสถานประกอบการแต่ละสาขาแต่ละที่เขาต้องการอะไรเราค่อยไปเสริมกันจะเห็นว่าตอนนี้อาชีวะเรามี ระบบทวิภาคีที่จะต้องให้ทุกคนได้เรียนฉะนั้นการเรียนระบบทวิภาคีทั้ง เอกชนต้องมีส่วนในการมาพัฒนาเด็กด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนใช้นะครับเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยด้วยเขาเรียกว่าร่วมกันพัฒนาเด็กนะครับอันนี้คือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง สำคัญก็คือต้องยืดหยุ่นครับในการบริหารยุคใหม่ด้านวิชาการไม่งั้น เด็กของเราจะมีสมรรถนะที่ไม่ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการครับ
ครับในฐานะที่ท่านผู้อำนวยการเป็น ผู้นำทางด้านวิชาการ ท่านมีแนวทางในการที่จะพัฒนาหลักสูตร แล้วก็การเรียนการสอนของครู จนทำให้วิทยาลัยเนี่ยไปสู่เป้าหมาย แล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ท่านผู้บริหารทำอย่างไรบ้างครับผม
อันดับแรกเลยนี่คือการที่ จะทำให้เด็กมีคุณภาพได้เนี่ย
ครับ
หนึ่งเรื่องของ ครุภัณฑ์ นะครับก็เป็นสิ่งจำเป็นมากวัสดุฝึกก็จำเป็นนะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เด็กเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ฝึกมากทีนี้การที่เราจะพัฒนา เด็กให้ได้ดีก็คือต้องพัฒนาครูก่อน ครูเก่งเด็กถึงเก่งนะครับผมยังเชื่อมั่นอย่างนั้นอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นครูในสายช่างนี่ถ้ามีประสบการณ์ในเรื่องการทำงาน นะครับด้านโรงงานอุตสาหกรรมมาก่อนเนี่ยเขาจะ มีทักษะมีเทคนิคต่างๆที่มันจะมาสอนเด็กได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราพยายามที่จะส่งครูเข้าไปฝึกประสบการณ์เหมือนกันนะครับเพราะว่า ประสบการณ์ของครูเองก็ต้องเปลี่ยนตามเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือนอกจากการพัฒนาครูแล้วเนี่ยหนึ่งการให้กำลังใจ เสริมกำลังใจให้กับครูผู้ปฏิบัติงานเสริมกำลังใจให้กับเด็กด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่เด็กที่ แข่งทักษะชนะระดับภาคและได้ไปต่อระดับชาติเนี่ย ให้เรียนฟรีทุกคน2 ปีมานี้เรามีเด็กที่ได้ทุนเรียนฟรีตลอดหลักสูตรประมาณสักเกือบ40 คนแล้วอันนี้คือสิ่งกำลังใจให้เด็กที่จะต้องตั้งใจเรียนถ้าเมื่อตั้งใจเรียนแล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปในตัวแล้วเขาก็จะเกิดมีคุณภาพฉะนั้นการเสริมแรงเป็นสิ่งจำเป็นครับแล้วก็การที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการพยายามให้ครูไปพัฒนาตัวเองนะครับทันเทคโนโลยีนำเทคโนโลยีใหม่ที่สำคัญคือเราต้องมีเครือข่ายครับ การเป็นผู้บริหารที่ดีถ้าเราไม่มีเครือข่ายที่ดี เราไปไม่รอดเพราะเครือข่ายของเราเนี่ยจะเป็นสถานประกอบการเนี่ยที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆมีโน้ตฮาวใหม่ๆมาเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงกันได้การเชื่อมโยงกับเครือข่ายสถานประกอบการหนึ่งได้พัฒนาครูด้วยพัฒนาเด็กด้วยแล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ออกมาก็ทำให้เด็ก ได้รางวัลต่างๆกับวิทยาลัยครับคือแนวทางของเราครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออนุญาตให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ ได้ฝากแนวคิดนะคะ เกี่ยวกับ งานด้านวิชาการของสถานศึกษาค่ะ ในฐานะที่ท่านนะคะ เป็นคณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้ประสบความสำเร็จดังเช่นทุกวันนี้ค่ะ
คือถ้าจะมองในภาพของเอกชนนะครับที่เราเคยในที่ประชุมใหญ่เราคุยกันเนี่ยเอกชนเนี่ยเขาต้องการ กำลังคนที่หนึ่ง มีสมรรถนะ อันที่สองมีความรับผิดชอบ ทุกสถานศึกษาหนีไม่พ้นจากการที่จะพัฒนาเด็กให้เป็นคนที่ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองฉะนั้นการทำงานของทุกวิทยาลัยหนีไม่พ้นเรื่องของความดีและความเก่ง อาชีวะเรามีองค์การนักวิชาชีพ คณะกรรมการองค์การนักพัฒนาองค์การนักวิชาชีพที่จะฝึกให้เด็กเราเรียนรู้ที่จะ เป็นคนดีนะครับมีความรับผิดชอบทำงานเป็นผู้นำได้มีภาวะผู้นำสูงเนี่ยฉะนั้น หลายคนคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ไม่จำเป็นไม่ใช่นะครับเพราะว่าการที่เด็กจะออกไปทำงานเนี่ยถ้าเขาไม่มีความรับผิดชอบแล้วสถานศึกษาไม่ต้องการฉะนั้นหน้าที่ของผอ.ทุกคนจะต้องส่งเสริมทั้งสองด้านทำให้เด็กเป็นคนดีด้วยและเป็นคนเก่งด้วย ฉะนั้นจะเห็นว่าทำไมผมต้องเป็นทั้ง ประธานคณะกรรมการพัฒนากิจการลูกเสือเพราะ จำนวน ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่จะต้องพัฒนาคนให้มีความ เขาเรียกว่าพัฒนาเด็กของเรา ให้เป็นคนดีให้ได้มันจะต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนทีมงานต้องมาช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงเพราะว่าปัจจุบันนี้เรื่องของจิตอาสาก็จำเป็นนะครับอันนี้ก็ฝากผู้บริหารยุคใหม่ว่าการที่จะทำบริหารวิทยาลัยให้ประสบผลสำเร็จนั้น เราต้องมองรอบด้าน นะครับหนึ่งมองเด็กเรา มองครูเราและมองทรัพยากร รอบๆสถานศึกษาของเราด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการเชื่อมโยงกับทุกเครือข่ายให้ได้เพราะว่า ทุกวันนี้สถานศึกษาไม่มีงบประมาณเพียงพอหรอกครับที่จะ มาเสริมให้เด็กมีคุณภาพได้แต่เรามีเครือข่ายเยอะแยะมากมายที่จะมาช่วยกันพัฒนาฉะนั้น ผู้บริหารเองต้องออกไปพบกับเครือข่ายให้มากที่สุดแล้วก็เชื่อมโยงกันให้ได้จะทำให้ประสบผลสำเร็จครับนี่คือแนวคิดของผมที่ทำอยู่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราเองนะคะก็ได้แนวคิดมุมมองของนักบริหารการศึกษายุคใหม่นะคะ ที่ท่านมีแนวคิดเพิ่มเติมจากหลักทฤษฎีสู่การปฏิบัติที่เห็นผลเชิงประจักษ์ นะคะอย่างเป็นรูปธรรมนะคะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการศุภกฤษ แกมนิรัตน์นะคะ เป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้โอกาสพวกเรามาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ